ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเปิด Player of the Week นะฮะ Player of the Week ก็สายฟรีนะครับผม ของฟรีจากอีเวนต์นะฮะ ของฟรีจากอีเวนต์แล้วก็มี หนึ่งร้อย ทองจากการล็อกอิน แล้วก็เล่นอีเวนต์นะครับผม ไม่ได้เติมตั้งแต่ปีสามไม่เคยเติม แต่มีมีทองเปิดเพราะว่าอะไร ก็ถือว่าแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่าแจกค่อนข้างเยอะ มีล็อกอินแจกทอง มีอีเวนต์แจกทองก็ถือว่ารวมๆแล้วอาทิตย์ละร้อยก็ก็ยังดีนะครับผม โอเค มาเปิดได้สองครั้งนะครับผมสำหรับแพ็คนี้ ถือว่ามีตัวที่น่าโดนอยู่นะ ก็คือแจ็คกริดกับซอนนะครับผม แล้วก็คาบาคาวสำหรับสายมลิดอย่างผมนะฮะ <coughs> มา มา ซอนมินนะครับผม พร้อมเล่นนะฮะ พร้อมเล่น พร้อมลงสนาม มา มา ของฟรีไปก่อนหนึ่งครั้ง ลุย อังกฤษเท่านั้น หรือไม่ก็สเปน เพราะว่าสเปนก็มีเยอะนะ อังกฤษก็เยอะในรอบนี้นะฮะ มาครับผม ลีกไหนเอ่ย โอ้โห สี่ดาว ไม่ใช่สองลีกที่ต้องการ โกซะด้วยนะครับผม นาโปลีนะ โอ้โห อย่างนี้ มาอย่างนี้นะครับผม มาอย่างนี้นะฮะ สุดท้าย ไป นะจะได้ใคร จะได้ใคร ซอน แจ็คกิลิต คาบาคาว สามคนนี้ สามคนนี้ เท่านั้น โอ้โห สามดาว โคตรเกลือ โคตรเกลือนะครับผม โอ้โห เกลือมากฮะ อื้อหือ โอ้โห ตัวนี้ แม่ แม่ อย่างเกลือเลยครับผม เออ ออกยากจังวะ คือตั้งแต่เปิด เปิดฟีเจอร์ของฟรีมาเนี่ย ไม่ค่อยได้ตัวดีเลย ไม่เคยเลยอะ ไม่เคยเลยนะครับผม ไม่เคยได้ตัวที่แบบดีๆเลย เปิดฟีเจอร์เนี่ย นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ เนี่ย ล่าสุดเลยสองคนนี้ <laughs> ล่าสุดสองคนนี้ นะครับผม อาทิตย์ก่อน แล้วก็มีอ่า มาติฟนี่ก็ ก็ถือว่าใช้งานได้แหละ มาติฟนะครับผม นะฮะ แม่รับก่อนซัวเรส อ๋อไม่ใช่ซัวเรส เดอะ เดอะพอ เดอะพอ นะฮะ โอ้โห คือแต่ละสัปดาห์นี่คือแบบจุกๆ นะ มีดีอย่างเดียว ฮาเล่นครับผม นะ น่าจะอาทิตย์แรกเลยมั้ง ฮาเล่น นะฮะ รอบอื่นคือแบบอะไรกันวะเนี่ย อะไรกันวะเนี่ยนะฮะ โอ้โห ฟีเจอร์แต่ละรอบที่ได้มา นะ โอเค ดวงไม่ค่อยดี นะ ดวงไม่ค่อยดี ของฟรี นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไม่เคยได้ตัวที่อยากได้จริงๆว่ะ เดี๋ยวจะมีโควต้าเปิดสองครั้งนะครับผมก็ไปหาเก็บทองเอามาเปิดดีกว่า โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นลาบ๊ายบาย let's go.